สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ตัวท็อปเลยครับกับ Nissan Sylphy นะครับ หนึ่งจุดหก ตัวท็อปสุดนะครับ มีแอร์หลัง แล้วก็มีปุ่ม Push Start กุญแจ keyless นะครับ คันนี้ไมล์แท้ครับ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ เข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดครับ มือเดียว แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่ชนไม่แก๊สนะครับ ผ่อนได้ครับ คันนี้ ผ่อน สี่พัน โดยประมาณนะครับ หก ปีนะครับ ราคาสดนะครับ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยสภาพดีนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบสอง นะครับ Nissan Sylphy ตัวท็อปนะครับ เช็คและชมดูได้นะครับ อยู่มินบุรีนะครับ ใครจะตัดสดนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ แอดมินดูแลให้ครับ รถสวยสภาพดี ราคาน่าสนใจนะครับ กับปี สองพันสิบสอง ในราคา สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์นะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ เจรจาต่อรองแจ้งจากช่อง YouTube ได้เลยครับ ปุ่ม Push Start นะครับ พวงมาลัย Multifunction Central Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน ตัวนี้จะมีแอร์หลังด้วยนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์สุดๆครับ เช็คชมดูก่อนได้เลยครับ อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านสนใจจริงนะครับ ไม่อยากเดินทางนะครับ จัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ทรงหรูๆกว้างขวางนั่งสบายครับ ตัวนี้เซลฟี่ไม่ติดแก๊ส เซลฟี่เองก็ถือเป็นรถที่น่าใช้นะครับ เป็นรถทรงหรูในราคา หลักแสนกลาง สองแสนกลางๆประมาณนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยครับ ได้ปี สองพันสิบสอง ได้สภาพได้ราคาได้ออปชั่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานราคา สองแสน กลางๆ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับถ้าตรวจสอบพบเจอว่าโกหกหมกเม็ดนะครับ คืนเงินให้สองเท่านะครับ การันตีการโอนนะครับ รถสวยสภาพแบบนี้นะครับ กว้างขวางทรงหรูดูดีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าจับจองมากๆนะครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รีบตัดสินใจรีบโทรเจรจานะครับ แอดมินดูแลให้ครับ คันนี้สวยมือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ ไม่มีชนหนัก ไม่แก๊ส ก็ถือว่า สวยงามมากๆนะครับ นำมาฝากเลยครับ คันนี้รีบตัดสินใจครับ รถสวยจริงๆนะครับทรงหรูดูดีค่ายนิสสันก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ เช็คชมดูสภาพดูราคาได้เลยครับ ว่าน่าสนใจจริงหรือเปล่านะครับ มีแอร์หลังแล้วก็ทรงสวยจัดทรงลงล้อมาแล้ว เออ ขออภัยครับ ไม่ได้ลงล้อครับ ล้อเดิมครับ ล้อเดิม ก็นำมาฝากนะครับ ก็เช็คชมดูได้ครับ รถสวยจริงนะครับ ตัวนี้แอดมินก็ฝากไว้เลยนะครับ ในราคานี้ใครจะจัดไฟแนนซ์จัดอัดสดรีบตัดสินใจนะครับ เช็คชมหรือไลน์มาติดต่อสอบถามก็ได้นะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ อยู่ที่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งนะครับ รถสวย รถงาม รถดีนำมาส่งต่อนะครับ การันตีครับ แอดมินเช็คเรียบร้อยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจ